กระดาษแผ่นหนึ่งยาวสี่สิบสองเซนความยาวก็ต้องจากทางซ้ายสุดไปขวาสุด ยาวสี่สิบสองเซนทางนี้ก็คือสี่สิบสองเซนติเมตร ถ้าวาดรูปครึ่งวงกลมขนาดเท่ากันได้จำนวนหกรูปแล้วความยาวรอบรูปของบริเวณที่แรงเงา บริเวณที่แรงเงาความยาวรอบรูปก็จะมีเส้นนี้ อย่าลืมนะถ้าพูดถึงความยาวรอบรูปดูที่เส้นเป็นหลักปรากฏว่าไอ้ตรงเนี้ยเขียนไว้ว่าสี่สิบสองเส้นนี้ไม่ได้เอามาคำนวณกับเขานะเพราะมันไม่ใช่เส้นรอบรูปของแรงเงาแรงเงาก็คือบริเวณนี้ แล้วก็เส้นรอบๆเขาก็คือไอ้เส้นที่ครูเขียนเป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วน่ะ สี่สิบสองแบ่งเป็นครึ่งวงกลมอยู่สามรูปถูกป่ะ เส้นเนี้ยยาวเท่าไหร่ เพราะมันเป็นครึ่งวงกลมอยู่สามรูปแล้วก็หารสามพอหารสามนี่ก็เป็นสิบสี่ ตรงนี้ก็คือสิบสี่ ตรงนี้ก็คือสิบสี่ ส่วนประกอบของวงกลมที่สำคัญคือรัศมีรัศมีของไอ้ตัวเนี้ยเท่าไหร่ เจ็ดถูกฉะนั้นวงกลมเนี่ย รัศมีเท่ากับเจ็ด แล้วเส้นนี้ ครึ่งวงกลมเส้นนี้ครึ่งวงกลม รวมกันเป็นหนึ่งวงกลม แสดงว่ารูปเนี่ยมันจะมีวงกลมสามรูปถูกไหมแสดงว่าตรงเส้นโค้งเนี่ยมันจะประกอบด้วยเส้นรอบวงของสามวง ความยาวรอบรูปโค้งๆเนี่ยโค้งข้างบนอันหนึ่งข้างล่างหนึ่งมันเป็นหนึ่งวงกลมก็มีวงกลมหนึ่งวงสองวงสามวงแต่เราต้องการเส้นรอบวง ส่วนเส้นรอบวงจำได้ไหมเส้นรอบวงขึ้นต้นด้วยสอเสือเนี่ย สอเสือก็คือสอง คูณพายคูณ r นี่คือเส้นรอบวงของวงกลมมีสามวงคูณสาม ข้อนี้พายไม่ได้กำหนดมาให้ถูกไหมดูรัศมีรัศมีเป็นเลขเจ็ดแสดงว่าพายต้องเป็น
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
ใช่ยี่สิบสองส่วนเจ็ดรัศมีเท่ากับเจ็ด แล้วก็คูณกับสาม อันนี้ก็ตัดตัดถูกป่ะ สาม สอง หกอ่ะหกไปคูณกับยี่สิบสอง ได้ร้อยสามสิบสอง แต่ไม่ได้ตอบข้อสี่นะ เส้นรอบรูปขาดอีกสองเส้นนี้ สองเส้นนี้ยังไม่ได้คิดเลย ความยาวรอบรูปความยาวให้ดูที่เส้นทุกๆเส้นปรากฏว่าเราขาดเส้นสองเส้นคือเส้นตรงด้านข้าง ทีนี้ครูถามว่าเส้นตรงด้านข้างเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ เวลาเราดูเนี่ยมันมีรูปวงกลมให้อ้างจากวงกลม เส้นนี้เขาเรียกรัศมีรัศมีอันนี้เจ็ด อันนี้อีกเจ็ด ก็รวมกันก็กลายเป็นสิบสี่แสดงว่าเส้นนี้สิบสี่ เส้นนี้ก็อีกสิบสี่ รวมกันก็กลายเป็น ยี่สิบแปด อ่ะเราก็มาบวกกันตรงนี้ เราก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ระวังถ้าเวลาเราเจอคำถามเกี่ยวข้องกับความยาวรอบรูปให้ดูก่อนประกอบด้วยเส้นกี่แบบมันจะมีเส้นโค้งกับเส้นตรง โอเคเส้นโค้งเกี่ยวข้องกับวงกลมคิดเสร็จปุ๊บอย่าลืมเส้นตรงเขาด้วยโอเค